สวัสดีครับผมโอม SAMONGTUN นะครับตอนนี้ ผมเดินกลับบ้านครับ จากโรงเรียนมาถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางมาครับ เห็นไหมครับนั่นน่ะ เห็นอะไรสีเขียวๆไหม ตรงนี้เออตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น สีเขียวเหลืองๆนะครับ นั่นแหละคือโรงเรียนผม แล้วผมก็เดินมาถึงจุดๆนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ผมเกือบจะถึงบ้านละ ตอนนี้ผมอยู่นี่ บ้านผมอยู่ตรงธนาธรตอนนี้ผมถึงไกลแจ้แล้วครับ เห็นไหมไกลแจ้ เออเห็นไหม ตอนนี้ ผมกำลังเดินไป ก็ผมเดินเดินให้เปล่าเลย ดู ผมจะข้ามถนนก่อนนะครับ อ้าว นะ มันจะค่อยไม่ค่อยได้ยินเสียงผมหรอกเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดินไปถ่ายตอนผมเดินแล้วกันเนาะ
Hold up.
ตอนนี้ผมก็เกือบจะถึงแล้ว เหนื่อยมาก เดี๋ยวผมไปเติมตังค์ด้วย แล้วก็ ก็เดี๋ยว ถึงบ้านแล้วจะจบคลิปเลย ตอนนี้รถเยอะมากดูครับ รถโคตรเยอะเลย ครับ ตอนตามจริงอ่ะบ้านผมอ่ะ อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ผมเดินฝั่งนี้เพราะว่าโรงเรียนผมอยู่ฝั่งนี้แต่ผมจะไปเติมตังค์ด้วยเพราะร้านเติมตังค์ก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน นะ โอเค เดี๋ยวผมเดินเดินไปเรื่อยๆเลย โอเคครับ ผมก็ เกือบจะถึงบ้านละอีกอึดใจเดียว เดี๋ยว ตอนนี้รถเยอะมากเพราะว่ากำลังเลิกงานนะครับดู เออเขามารับคนงาน มารับผู้ปกครองเขากลับ ครับ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงใกล้จะถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอ๊ะเกือบจะถึงธนาธรแล้วครับดูธนาธรอยู่นู่น โอเคเดี๋ยวผมไปเติม เอาละครับตอนนี้ผมก็ ถึงอีกฝั่งหนึ่งของบ้านบ้านผมจะอยู่ข้างใน คือตอนนี้ผมจะมา เติมตังค์ โอเคเดี๋ยวผมเติมตังค์ ตอนนี้ครับผมก็ซื้อบัตรเติมตังค์มาละ โอเคผมได้ข้ามละ ข้ามมาแล้วฝั่งหนึ่ง เหลืออีกฝั่งหนึ่งแม่งเยอะไม่ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเลย มันเยอะไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ร้อยอีกร้อยอีก ข้ามอีกฝั่งหนึ่งแล้ว โอเคถึงบ้านแล้วก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับกด subscribe ด้วย